ไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้นได้ทุกวัน แต่ถ้าเกิดคุณไม่ไปหา ก็ไม่มีทางเจอ
ทำไม่ได้หรือยังไม่ได้ทำ
เติมเต็มทุกพื้นที่พอดีทุกมุมมอง
เมื่อไม่นานมานี้บริษัท Asian Property Development จำกัดมหาชน ได้จับมือกับนิตยสารบ้านและสวน จัดแคมเปญ AP Garden Mania Design by บ้านและสวน ออกแบบสวนสวย 2 สไตล์ คือ Modern Colonial และ Modern Oriental รองรับไลฟ์สไตล์การพักผ่อนที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็น Limited Edition เพื่อมอบให้กับลูกค้าที่จองบ้านทั้ง 6 โครงการ ที่เข้าร่วมแคมเปญพร้อมทีมงานดูแลสวนสวยนานถึง 1 ปีค่ะ โดยไฮไลท์ของงานอยู่ที่โชว์ AP Garden Mania From Heaven to Heaven ที่ได้มีนพินชยาและหลุยส์สกอต มาร่วมถ่ายทอดความประทับใจสวนสวยในบทบาทของนางฟ้าแสนสวย และกามเทพหนุ่มสุดหล่อที่ชื่นชอบสวนที่ได้รับการตกแต่งเป็นพิเศษ จนต้องพากันหนีลงมาจากสวรรค์ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแคมเปญดีๆที่ทาง AP จัดขึ้นเพื่อคนพิเศษเช่นคุณค่ะ
เสร็จพอดี
โอ้โหอีคิว
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการโชว์รูมนะครับกับวันหยุดพักผ่อนสบายๆแบบนี้นะครับและที่คุณผู้ชมได้ชมอยู่นี้นะครับเป็นบรรยากาศของสวนสวยนะครับในโครงการ
สวัสดีค่ะ
The City พระราม 5 ราชพฤกษ์ 2 โดย AP ครับ
แต่ก่อนอื่นนะครับคุณผู้ชมครับพี่ตุ้มครับขอแนะนำนะครับนี่คือคนรักใหม่ของผมนะครับ
ครับ ครับ
บ้า
พิธีกรรับเชิญของเรานะครับคุณจ้าจ๋าพิมรตาเดชอุดมนะครับสวัสดีนะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
อีคิวสวัสดีค่ะพี่
รบกวนนิดนึงเพราะ
ครับ
ตุ้ม
ว่าช่วงนี้เนี่ยพี่วุ้นนะครับเขาติดภารกิจไปอเมริกาโน่
อเมริกาโน่นะครับ
นะครับ
วันนี้ก็เลยได้โอกาสค่ะเห็น
ครับ
ครับผม
สวนสวยทั้งทีนะคะก็เลยมาทำเรียกว่ากิจกรรมแบบชีวิตจิต
ครับ
ใช่
นะคะเป็นกระแสที่ฮิตมากของคนรักสุขภาพตอนนี้นะคะ
อ๋อ ใช่เลยครับ
ใช่
นี่เลยสเต็กปลาแซลมอนค่ะ
โอ้โห
EQ เป็นยังไงล่ะไม่ต้องไปไหนแล้ว
perfect
เธอสามารถทำอาหารได้น่าทานมากขนาดนี้นะ
ทำทั้งอาหารก็ได้
จริง
ครับ
เล่นกีฬาก็เก่ง
ด้วย
ครับ
อืม
ร้องเพลงก็เป็นเล่นกีตาร์ก็ได้
อืม
โอ้นี่แหละแม่ของลูกครับ
perfect โอเค
นะฮะวันนี้เดี๋ยวพี่จ๋าอยู่กับเราทั้งรายการเลยนะครับ
ถูกต้องครับชมสวนสวยแล้วมาดูคอนเซปต์กันหน่อยดีกว่าไหมว่าคอนเซปต์ของสวนที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคอนเซปต์สไตล์สวน
ยังไงครับพี่ตุ้ม
tropical นะครับคุณผู้ชมครับก็คือสวนไม้เมืองร้อนนั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถหาพืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยปลูกได้โดยง่ายนะครับแต่ตรงนี้มันมีทีเด็ดโครงการ
ครับ อืม ครับ ใช่ครับ
The City พระราม 5 ราชพฤกษ์ 2 โดย AP เนี่ยนะครับเขาจัดแคมเปญนะครับนี่น่าสนใจมากเลยกับหนังสือบ้านและสวนนะครับ
ครับ ยังไงครับพี่ตุ้ม อืม
ค่ะ
ชื่อแคมเปญว่า AP Garden Mania Design by บ้านและสวนนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้เนี่ยเรียกว่ามีทั้งดีไซน์นะครับมีทั้งรูปแบบที่ทำจริงออกมาให้เห็นเลยอย่างบริเวณตรงนี้อ่ะพูดถึงหน่อยนะเรามายืนอยู่
ครับผม ครับ
เออ
โต๊ะเนี่ยไอคิวไม่ธรรมดานะ
ความเจ๋งคืออะไรครับพี่ตุ้ม
อาจจะเป็นโต๊ะย่างบาร์บีคิวได้นะครับเรายังเป็นโต๊ะปาร์ตี้นะครับทำ
ค่ะ
ใช่ครับ
ไว้สำหรับแหมเตรียมไว้บุฟเฟ่ได้เลยนะครับ
วู
สบายเลยนะ
ที่สำคัญ
้
ครับ
ที่สุดคือมันสามารถเลื่อนได้นะครับตรงนี้
ครับ
ยังไงคะ
ทำให้ เนี่ยครับเราเลื่อนเลย
โอ้
เริ่มเลยครับเริ่มเลยครับ
โอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เริ่มเลยครับ
พอเดียวไม่ได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยเราสามารถจัดเพิ่มพื้นที่ได้นะครับ
โอ้
ครับ
ได้ตามความต้องการของเราเลยนะครับคุณผู้ชมครับ และบริเวณมุมนี้นะครับก็มีอะไรที่เก๋อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับข้างหลัง
อะไรครับพี่ตุ้ม
EQ นั่นน่ะเห็นไหมเขาเรียกอะไร
นี่ครับ vertical garden
โอ้
สวนแนวตั้งนั่นเองครับแหมเรียกซะสวยเชียวนะครับก็เพียงแต่คุณผู้ชมเนี่ยใช้เหล็กกล่องนะครับเชื่อมมาเป็นตามลักษณะของแพทเทิร์นสี่เหลี่ยมนะครับบางช่องเนี่ยเราระแนงไม้ใส่ไปนะครับบางช่องเนี่ยเราเรียกว่าแผ่นซีเมนต์ใยหินนะครับแปะไปแล้วก็ทาสีนะครับตรงนี้ก็จะทำให้เกิดความโปร่งและความทึบตรงไหนที่สวยๆนะคุณผู้ชมก็สามารถใช้ถุงกระสอบเนี่ยนะครับสีดำนะครับเย็บเป็นกระเป๋า
นี่ครับ นี่ครับ ครับ ครับ
เป็นถุงผ้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็แค่เอาต้นไม้กระถางสีดำเนี่ยเสียบลงไป
ครับ
รดน้ำต้นไม้ความชุ่มชื้นก็ยังคงอยู่นะครับ
อ๋อ
อืม
ตอนนี้ก็ได้เรียกว่าสวนแนวตั้งราคาประหยัดนะครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่ตุ้มจ้าจ๋ามาทั้งทีค่ะก็มีข่าวดีมาฝากแฟนๆรายการโชว์รูมนะ
ครับ ครับ มีข่าวอะไรมา
ครับผม
คะ
บอกครับ
ก็คือวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ค่ะรายการโชว์รูมร่วมกับ
ครับ
Chic Republic ค่ะจัดสัมมนาขึ้นมาในหัวข้อเทคนิคการเลือกเฟอร์นิเจอร์อย่างไรให้เหมาะกับบ้าน
ครับผม
โอ้โหนี่เลยเรียกว่า
นั่นไง
สุดยอด
เป็นเทคนิคที่ฟังดูง่ายๆนะครับแต่มันมีกลเม็ดเด็ดๆที่ต้องรู้นะครับคุณผู้ชม
ครับผม ใช่
ถูกต้อง
ที่สนใจเนี่ยต้องมาร่วมกันนะครับผม
ใช่แล้วค่ะในงานนี้นะคะสามารถเอาแปลนบ้านมาให้ดูได้เลย
เอามาเสร็จแล้ว
ปรึกษากันได้เลยนะคะรวมถึงสามารถจะฝึก
ใช่ไหม EQ แน่นอนหนึ่งคน
ใช่ว่าบางทีซื้อมาแล้วแบบมันไม่เข้ากับบ้านเราเนี่ยเซ็งนะฮะยกไปทิ้งก็ลำบาก
ครับ
ถ้าซื้อไม่เข้ากับบ้านมาซื้อที่งานได้เลยค่ะได้ลด
ใช่ครับ
ครับผม
10% ด้วยนะคะ
นั่นไง
อ๋อนั่นไง
ในงานนี้นะคะรับแค่15ท่านเท่านั้นค่ะถ้าใครสนใจนะคะสามารถติดตามได้ใน www.decmediathailand.com ค่ะ
ใช่ครับผม
ครับ
หรือว่าโทรไปได้นะคะที่เบอร์ขึ้นตามหน้าจอนี้เลย
ครับใช่ครับ
นะครับโอ้โห
อย่าช้านะคะเพราะว่าถ้าช้าเนี่ยเดี๋ยวอดชิคไม่รู้ตัวนะจ๊ะ
ใช่และในงานนี้นะครับก็จะมีกาแฟอร่อยๆให้ชิมกันด้วยจากร้านอะไรนะ
A cup of coffee
โอ
นี
นี้
นะฮะ
่นะครับ
่
ดีมากเลยนะครับไปทั้งชิมกาแฟและได้ความรู้ในวันนั้นนะครับอย่าพลาดแล้วกันนะคุณผู้ชมครับเอาละตอนนี้อยู่ในสวนแบบนี้ครับพี่ตุ้ม
ครับ ครับ ฮะนึกถึงอะไร
หลายคนก็อยากจะซื้อเฟอร์นิเจอร์อยากจะเอามาแต่งสวนกันผมมีเฟอร์นิเจอร์แบบชิคๆนะครับที่มันเข้ากับสวนสวยๆแบบนี้นะครับอยู่ไม่ไกลจากโครงการของเราครับไปดูกันในช่วงนี้โชว์ไลฟ์ครับ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับใครที่ชอบงานไม้หรือว่างานสังกะสีสำหรับแต่งสวนนะฮะพลาดไม่ได้เลยกับร้านนี้ครับร้านพอเจริญครับ ของแต่งบ้านที่นี่นะครับส่วนใหญ่เป็นงานไม้เก่านะครับมีทั้งเก้าอี้ครับชิงช้าโต๊ะตู้นะครับแถมยังสั่งทำได้อีกนะครับ ที่นี่เป็นงาน handmade ครับใครที่ชอบ prop เล็กๆน่ารักน่ารักเอาไว้แต่งบ้านคุณหรือว่างานที่ทำจากสังกะสีเนี่ยที่นี่ก็มีให้เลือกอีกมากมายเลยแหละครับสำหรับการเดินทางมาร้านนี้นะครับออกจากโครงการเดอะซิตี้พระราม 5 ราชพฤกษ์ 2 โดย AP แล้วนะครับกลับรถครับจากนั้นครับขับรถมาทางวงเวียนพระราม 5 วิ่งเข้าถนนราชพฤกษ์นะครับจากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าถนนรัตนาธิเบศร์ครับขับรถตรงมาเรื่อยๆครับร้านอยู่ซ้ายมือในการ์เด้นเซ็นเตอร์ครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังเลือกซื้อผ้าม่านนะครับผมขอแนะนำร้านนี้เลยครับร้าน Curtain Outlet นะครับวันนี้นะครับผมมีเทคนิคง่ายๆในการเลือกซื้อผ้าม่านมาฝากกันครับสิ่งสำคัญเลยนะครับคือความสวยงามและประโยชน์ใช้สอยครับอย่างห้องรับแขกนี่นะครับเป็นห้องที่เป็นหน้าตาของบ้านคุณนะครับผ้าม่านเนี่ยควรจะต้องสวยงามแล้วก็สามารถโชว์แขกได้ด้วยนะครับหรือห้องนอนนะครับที่เน้นความเป็นส่วนตัวเนี่ยเราจะเลือกแบบใดก็ได้แล้วแต่สไตล์ที่เราชอบเลยครับแต่ว่าต้องคำนึงนิดนึงครับเรื่องของการกรองแสงของผ้านะครับเพื่อป้องกันนะครับแสงที่จะเข้ามารบกวนสายตาเวลานอนนะครับสำหรับการเดินทางมาร้านนี้นะครับออกจากโครงการเดอะซิตี้พระราม 5 ราชพฤกษ์ 2 โดย AP แล้วกลับรถครับจากนั้นนะครับวิ่งมาทางวงเวียนพระราม 5 ครับวิ่งบนถนนราชพฤกษ์มุ่งหน้าตรงสู่ถนนรัตนาธิเบศร์เสร็จแล้วนะครับคุณจะเห็นแมคโดนัลล์อยู่ซ้ายมือครับกลับรถทันทีครับวิ่งย้อนมาเรื่อยๆครับวิ่งบนถนนคู่ขนานนะครับเส้นราชพฤกษ์เนี่ยแหละฮะร้านเนี่ยอยู่ทางซ้ายมือครับ
โหอีคิวนี่สุดยอดจริงๆนะเนี่ยโอ้โห
เป็นไงครับ ร้านที่ผมเลือกมาแต่ละร้านนี่ไม่ไกลจากโครงการแล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ชิคๆด้วยนะครับ
ถูกต้อง
ใครที่ดูแล้วนะครับอยากจะไปดูรายละเอียดของร้านเพิ่มเติมนะครับก็ที่เว็บไซต์นี้ครับ www.facebook.com นะครับ /showroomtv นะครับหรือว่าที่ www.decmediathailand.com นะครับมีข้อมูลการเดินทางให้ดูด้วยนะครับ
ใช่แล้วครับ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเกิดใครที่กำลังหาซื้อของแต่งบ้านอยู่นะคะ สามารถเข้ามากดไลค์ให้กับรายการโชว์รูมของเราได้ด้วย
ถูกต้องครับผม
แน่นอน
เอาละค่ะสำหรับโจทย์ในวันนี้ของเราโอ้โหพี่ตุ้มเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆ
อะไรอ่ะ ทำไมครับ
นี่ทำให้พี่ตกใจเลยเนี่ย
ท้าทายทำไมครับ
<laughs> เป็นร้านหนังสือที่ต้องการ
ครับ
ร้านหนังสือ
จะปรับเปลี่ยนฟังก์ชันให้มี
ว่าไง
ร้านหนังสือตื่นเต้นตรงไหน
หลากหลายมาก ก็เป็นบุ๊กปลาที่ต้องการจะมีร้านชีว